การนำไฟฟ้าของวัสดุ บ้านลอยน้ำของเจมส์เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมามากเลยนะครับน้องๆ เราติดตามดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้พี่ช่างไม้กับเจมส์จะมีความรู้ดีๆอะไรมาฝากกันบ้าง แล้วเจมส์
ผมกำลังคิดอยู่นะครับว่าจะเอาเทียนพวกนี้เข้าไปไว้ใช้ในบ้านลอยน้ำ
ทำไมต้องใช้เทียนล่ะ
เอาถ้าไม่มีเทียนไปจุดให้แสงสว่าง บ้านผมก็มืดตื้อมองอะไรไม่เห็นกันพอดีสิครับ
แต่พี่ว่าเราต่อไฟฟ้าเข้าไปใช้มันจะง่ายกว่านะเจมส์
เราสามารถต่อไฟฟ้าเข้าไปใช้ในบ้านลอยน้ำได้ด้วยเหรอครับ
ได้สิเจมส์เราก็แค่นำเครื่องปั่นไฟเข้าไปไว้ในบ้านด้วย แค่นี้บ้านลอยน้ำของเจมส์ก็มีแหล่งผลิตไฟฟ้าแล้ว นี่ไง วันนี้พี่เตรียมสายไฟมาด้วย เราไปติดตั้งไฟฟ้าให้บ้านลอยน้ำกันดีกว่านะ
พี่ครับ ผมสงสัยจะครับว่าทำไมสายไฟต้องสอดไส้ด้วย
สายไฟสอดไส้มันเป็นยังไงล่ะเจมส์
ก็นี่ไงครับ ไส้ข้างในเป็นสีแดงๆส้มๆ แล้วข้างนอกก็หุ้มด้วยอะไรสักอย่าง
<laughs> มันไม่ใช่การสอดไส้หรอกเจมส์แต่มันเป็นการใช้ประโยชน์จากสมบัติการนำไฟฟ้าของวัสดุนะ
เอ๊ะการนำไฟฟ้าเนี่ยมันคล้ายๆกับการนำความร้อนที่พี่เคยบอกผมเมื่อคราวก่อนหรือเปล่าครับ
จะว่าไปมันก็คล้ายกันอยู่นะ เพราะมันก็คือการที่พลังงานไหลผ่านวัสดุเหมือนกัน
อย่างนี้ต้องมีวัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้า และวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าด้วยใช่ไหมครับ
เจมส์คิดถูกแล้วล่ะ กระแสไฟน่ะเป็นประจุที่สามารถเคลื่อนที่ไปมาได้นะเจมส์ เจมส์ลองนึกภาพดูว่าตัวเองเป็นประจุไฟฟ้านะ และกำลังวิ่งไปข้างหน้า แล้วก็เจอกำแพงขนาดใหญ่มากั้นเอาไว้ คนที่เฝ้ากำแพงนี้อยู่บอกกับเจมส์ว่าเจมส์ไม่มีสิทธิ์เข้าไปในเขตของเขา
เอ้าทำไมผมถึงเข้าไปไม่ได้ล่ะครับ
ก็เพราะว่าตอนนี้เจมส์เป็นประจุไฟฟ้าอยู่ไงล่ะ หลังกำแพงนี้เป็นเขตของฉนวนไฟฟ้า ประจุไฟฟ้าอย่างเจมส์ก็เลยไม่ได้รับอนุญาตให้ผ่านเข้าไปได้
อ๋อ อย่างนี้ก็หมายความว่า วัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าก็คือวัสดุที่กระแสไฟฟ้าวิ่งผ่านไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะ ซึ่งก็ตรงกันข้ามกับตัวนำไฟฟ้าที่เป็นวัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านไงล่ะ
พี่บอกว่าการนำไฟฟ้ากับการนำความร้อนนั้นคล้ายกันมาก อย่างนี้ก็แสดงว่าวัสดุที่นำความร้อนได้จะเป็นวัสดุที่นำไฟฟ้าได้เหมือนกันใช่หรือเปล่าครับ
เจมส์อยากให้พี่ตอบหรืออยากจะเห็นด้วยตาของตัวเองล่ะ
ก็ต้องอยากเห็นเองอยู่แล้วสิครับ
ถ้างั้นก็ไปทำการทดลองกันเลยดีกว่า ไงล่ะ ถ้าวัสดุไหนวางต่อลงไปแล้วทำให้หลอดไฟสว่างได้ วัสดุนั้นก็มีสมบัติการนำไฟฟ้า
เหมือนกับนำวัสดุที่จะทดลองไปเป็นสะพานให้ไฟฟ้าวิ่งได้ครบวงจรเลยนะครับ แล้ววัสดุที่จะนำมาทดลองมีอะไรบ้างครับ
ก็มีแท่งเหล็ก แท่งแก้ว และก็ไม้ นอกจากจะได้รู้ว่าวัสดุชนิดไหนเป็นตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าแล้ว การทดลองนี้ยังตอบคำถามของเจมส์ที่ถามพี่ว่า วัสดุที่เป็นตัวนำความร้อนทั้งหมด จะสามารถนำไฟฟ้าได้ด้วยหรือเปล่าอีกด้วยนะ ว่าแต่เจมส์ยังจำได้หรือเปล่าว่า วัสดุใดเป็นตัวนำความร้อน และวัสดุใดเป็นฉนวนความร้อน
เหล็กกับแก้วเป็นตัวนำความร้อนครับ ส่วนไม้เป็นฉนวนความร้อน
เก่งมากเจมส์เอาล่ะ เราไปเริ่มการทดลองการนำไฟฟ้าของวัสดุกันเลยดีกว่า นี่น้องๆ คลิกที่สวิตช์ไฟได้เลยครับ สังเกตดูความเปลี่ยนแปลงที่หลอดไฟด้วยนะครับ คลิกที่สวิตช์อีกครั้ง และน้องๆ ลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงของหลอดไฟด้วยนะครับ ให้น้องๆ คลิกที่สวิตช์ไฟเหมือนเดิมครับ อย่าลืมสังเกตที่หลอดไฟด้วยนะครับ คราวนี้น้องๆ มาช่วยกันเติมตารางผลการทดลองให้สมบูรณ์ทีนะครับ ถูกต้องครับ เยี่ยมไปเลยครับ เก่งมากครับ เป็นไงบ้างเจมส์ทำการทดลองไปแล้วได้ข้อสรุปว่ายังไงบ้าง
วัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าก็คือแท่งเหล็กครับ ส่วนวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าคือแท่งแก้วและไม้ครับ
คราวนี้เจมส์ก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะ ว่าวัสดุที่นำความร้อนนั้นไม่จำเป็นต้องมีสมบัติในการนำไฟฟ้าด้วยเสมอไป
อย่างเช่นแก้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วล่ะ ส่วนมากแล้ววัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้าจะเป็นพวกวัสดุประเภทโลหะต่างๆ เช่น ทองแดง เงิน เหล็กและอลูมิเนียม ส่วนวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้าก็เช่น พลาสติก ไม้ ยาง และแก้วไงล่ะเจมส์
แล้วนอกจากการนำมาทำสายไฟแล้ว เราสามารถใช้ประโยชน์จากการนำไฟฟ้าของวัสดุได้ยังไงอีกบ้างล่ะครับ
เราจะใช้วัสดุที่เป็นตัวนำไฟฟ้ามาทำอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ รวมถึงทำไส้หลอดไฟด้วย สำหรับวัสดุที่เป็นฉนวนไฟฟ้า เราก็นำไปทำอุปกรณ์ที่ป้องกันไฟฟ้าดูด หรือไฟฟ้ารั่ว อย่างเช่น การนำพลาสติกมาทำที่หุ้มปลั๊กไฟฟ้า หรือสวิตช์ไฟไงล่ะเจมส์ เอาล่ะ หลังจากที่เราได้รู้เรื่องการนำไฟฟ้ากันไปมากแล้ว เราไปต่อสายไฟที่บ้านลอยน้ำกันต่อดีกว่านะเจมส์
ได้เลยครับ
เป็นไงกันบ้างครับน้องๆ สนุกกันหรือเปล่าครับ คาบเรียนนี้ได้ทั้งความรู้และความสนุกมากเลยนะครับน้องๆ และตอนนี้เราไปช่วยกันสรุปเนื้อหาในคาบเรียนนี้กันก่อนดีกว่าครับ การนำไฟฟ้าของวัสดุหมายถึงการที่วัสดุยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ วัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้เรียกว่าตัวนำไฟฟ้า ซึ่งได้แก่ วัสดุประเภทโลหะต่างๆ ส่วนวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้ เรียกว่า ฉนวนไฟฟ้า ได้แก่ วัสดุที่ไม่ใช่โลหะ เราสามารถนำประโยชน์จากการนำไฟฟ้าของวัสดุไปใช้ได้หลายทาง เช่น การทำสายไฟ การทำเครื่องใช้ไฟฟ้า การทำไส้หลอดไฟฟ้าครับ สำหรับคาบเรียนนี้น้องๆ ก็คงจะได้รับทั้งความรู้และความสนุกกันไปมากมายเลยนะครับ และน้องๆ ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอกันด้วยนะครับ วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะครับ สวัสดีครับ